ครับสวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube นะครับผมวันนี้อยู่กับป๋าเบิ่ม วันนี้ป๋าเบิ่มครับไปโคเองครับ ไปทำชั่วโมงครับผมตีป่า นะผมไปโคอยู่หลังครับ ตีป่าเราก็จะมาตั้งกินครับผมพี่น้องนะ ตอนนี้ผมก็มาช่วยป๋าเบิ่มเหยียบเบรกเทรลเลอร์นะเพราะว่า ป๋าจะมาคนเดียว ไปทำชั่วโมงครับผมนะ ตีป่าเดี๋ยวไปถึงหน้างานก็ ถ่ายดูนะว่าป๋าไปตีตรงไหนเนาะ ครับตอนนี้ป๋าเบิ่มก็จะลงมือแล้วนะครับผม พี่น้องเดี๋ยวสเตย์ในคลองเสานะ วันนี้มายกเสา ให้พี่น้องเขาสร้างบ้านเนาะอันดินนี้ก็ป๋าเบิ่มแหละคนมาถมครับผมพี่น้องนะ ตาแกก็ ให้ใช้บริการ ผมจะเอาสเตย์ไปคล้อง สเตย์นะ เดี๋ยวด้านนี้จะยกตรงไหนต่อยังไม่รู้นะครับน้อง น่าจะไปด้านนู้นก่อนนะพี่น้องเพราะว่าด้านนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าด้านนี้เลยนะ ยกเสาเอกเสาโตเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะตอนนี้ก็ เหลือเสาที่เหลือๆครับพี่น้องนะ พอเสร็จแล้วผมก็จะย้ายเข้าบ่อดินครับพี่น้องนะวิ่งดินต่อ นะพี่น้องท่านใดสนใจก็ คอยตามไปดูหน้างานบ่อน วิ่งดินนะครับพี่น้องนะที่บ่อดินครับพี่น้องนะว่าการทำงานของโคมัสุ PT 200จะเป็นยังไงครับพี่น้องนะว่าป๋าเบิ้มแก่ประกาศขายไปแล้วนะครับนะ618,000 บาทครับพี่น้องต่อรองได้นะผมนะ ราคาต่อรองก็ได้นะครับพี่น้องนะ668,000 บาท ตอนนี้มายกเสาก่อน เอาหน้าใส่เลย ใส่ที่ต้นน่ะ
ว่าใส่เอาไปทั้งหมดครับ ใส่ไปทั้งนี้ นะครับ เขายึดไปวุฒิทั้งหมด ยึดเป็นเสาวุฒิทั้งหมด
เหมือนเดิมอะทำเหมือนเดิมอะ เห็นไหม หน้าไม้ไหมนะ
เอาต่ำน้อยเอาลงต่ำนี้
สอดลงอีก ถอยหลังกลับมา
เออพอ
ป๋าค่อยๆยกเลยครับ ยกเลยครับยกเลย ใส่ครับได้ อะไรครับไปเลย ผมไหนครับ ขอมาดาหน้าขอมาดา ก็ขออนุญาตเจ้าของที่เจ้าของบ้านด้วยนะครับผมพี่น้องนะขออนุญาต ถ่าย YouTube ครับพี่น้องนะ ตอนนี้ก็มารีวิวแมคโครให้ป๋าเบิ้มด้วยนะครับผมพี่น้องนะท่าน ป๋าเบิ้มเราก็ประกาศขายไปแล้วนะครับผมพี่น้อง นะ พี่น้องท่านใดสนใจก็เข้ามาดูกันเลยนะผมนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูหน้างานนะครับนะ วิธีการตักดินลงบ่อดินนะครับผมพี่น้องนะ ราคา680,000แสนอะไร618,000 บาทครับพี่น้องนะราคาต่อรองกันได้ครับพี่น้อง นะ ป๋าเบิ้มบอกว่าราคาต่อรองกันได้ครับผมมาดูหน้างานเลยนะครับนะ TC 200ครับพี่น้องนะ TC 200โคมาสุรุ่น7ครับพี่น้อง
อ๋อนู่นน่ะนู่นน่ะเดี๋ยวไม่สันอยู่ทางในนู่น
ตอนนี้ช่างก็กำลัง จัดการทีละเสาก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าที่ของช่างแล้วครับพี่น้องนะ
ออกเลยเลยไปเก๊กะ
นาสเตย์ออกเลย เอาอะไรออกครับ
นี่สเตย์เอาสเตย์ออกได้เลย
เอาสเตย์ออกเลยเอาสเตย์ออกเลยครับผมจะได้ไปเกะกะเอาออกเลยออกเลย เราไม่คุยใหญ่ๆออก มาระวังด้านหน้าด้วยระวังเสาครับมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยครับมาเลย
จ้าจ้า
เอาละครับเขาเสาที่สองกำลังจะไปแล้ว
เดี๋ยวเสาออกก่อน
อันนี้เสาต้นที่สองครับผมเสาเอกเสาโทตั้งแล้วนะครับพี่น้องนะ นี่ก็จะตั้งเสารอบด้านข้างครับพี่น้อง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปยกเลยครับ ยกครับยกเลย โอเคครับ หน้ามาประคองนะ ให้ได้ตั้งลงตรง แล้วให้คนประคองไฟไปนะ
ไปนู่น
ฮะ
ไปนู่น
ไปนู่นเนี่ย อ๋อโอเคโอเค ระวังระวังนะครับป๋าไปเลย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  อันนี้เอาไปทางด้านทิศตะวันตกครับพี่น้อง นะ นาผู้ชายประคองมานะครับ นั่นแหละถูกต้องแล้วประคองไปเลยครับป๋าไปเลยไปเลย ป๋าเบิ่มเรากำลังทำงานครับผมพี่น้องอันนี้ป๋าเบิ่มขับเองนะครับผมพี่น้องนะ เครื่องนิ่มครับพี่น้องนะเสียงเครื่องเสียงอะไรนิ่มนะ ระบบรั่วระบบซึมก็ ไม่มีครับพี่น้องนะ ราคาก็ ครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจมาดูหน้างานได้นะครับพี่น้องนะราคา618,000 บาทครับพี่น้องนะ ป๋าเบิ่มบอกว่าราคาต่อรองได้ครับผมพี่น้อง ตอนนี้กำลังยกเสาเอกเสาโทยกแล้วก็เหลือเสารอบข้างครับพี่น้อง เสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะไปตักดินนะครับผมพี่น้องนะเข้าบ่อดิน ป๋าเบิ่มตักเครื่องก่อนครับผม <laughs> ไปแล้วครับต้นที่3ครับผมพี่น้องนะ ต้นที่3ไปแล้ว ทีนี้ต้นนี้ก็มาตรงนี้นะครับพี่น้องนะ แล้วก็จะย้ายแมคโครเข้าไปด้านนู้นนะใส่1 2 3 4 5 6 7นะ ครับอันนี้ด้านนู้นครับผมพี่น้องนะ วันนี้ได้หนึ่งคลิปครับพี่น้องนะเดี๋ยวคลิปที่2เป็นเจอ หน้างานวิ่งดินนะพี่น้องนะ รถ6ล้อผมก็จอดอยู่บ้านป๋านะครับพี่น้อง ตอนนี้ป๋าเบิ่มให้มากับเทรลเลอร์ก่อน แล้วกลับไปก็ไปวิ่งดินต่อ อันนี้เราช่วยเขาไม่ได้ครับพี่น้องต้องให้ช่างเขาจัดการเองครับพี่น้องนะ ว่าเราเข้าไปเราไม่รู้ว่าตำแหน่งจะวางยังไงอะไรยังไง เราต้องให้ช่างก็จัดการเองครับตรงนี้ พี่น้อง FC ที่ดูอยู่นะครับผมพี่น้องนะทองการแมคโครนะครับผมพี่น้องนะ ทีมงานพอผสมทรัพย์ของป๋าเบิ่มเรานะครับ ได้ประกาศขายไปแล้วครับพี่น้อง 618,000 บาทครับนะป๋าเบิ่มประกาศขายแล้วนะ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวเบอร์โทรป๋าเบิ่มจะทิ้งไว้ให้ครับพี่น้องนะโทรสอบถามท่านได้นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามด้วยนะครับช่องชาติชาย พาลุยนะครับวันนี้ ได้มีโอกาสมาเจอพี่น้องอีกครั้งครับผมกับคลิป ตอนเช้ามายกเสาครับนะ ช่วงสายๆผมจะนำไปดูระบบการวิ่งดินนะครับผมพี่น้องนะ เดี๋ยว6รถ6ล้อก็รออยู่ที่บ้านป่าเบิ่มนะครับนะ ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของช่างไปนะครับผมนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ตำแหน่งที่ว่าจะ นั่นเนาะ ช่างเขาจะจัดระดับของเขาเอง เริ่มร้อนแล้วพี่น้องสายแล้ว นะครับ เอาไอ้สเตย์ออกให้ได้ไหม นะ โอเคครับป๋าไปนู่นแล้วครับ ป๋าครับสเตย์ออกแล้วครับ ป๋าเป็นยืดบูมมาหน่อยนะครับเดี๋ยวโดนเสา นั่นแหละครับโอเคครับ โอเคครับหมุนขวาไปเลยครับ ป๋าระวังเสาครับ โอเคครับโอเคครับ ป๋าลงเลย เนี่ยอันนี้ครับ อันนี้ใส่เสานี่ ฮะ แล้วนู่นนี่ครับ อ๋อ อันนี้จะไปด้านนู้นครับ โอเคครับโอเคโอเค ไปแล้วครับ1 2 3ต้นที่4ไปแล้วพี่น้องด้านนี้นะครับมา ต้นที่4ด้านนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ช่างเขาจัดการเองครับตอนนี้นะ ผมก็ไปคลองสเตย์แล้ว มาแล้วเสาที่4ต้นที่4ครับ ป๋าเดินหน้าไหมครับ เลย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 ครับเดินเลย พอครับพอลองมาถึงหนูป๋า เป็นขวามาครับ เลยครับเลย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  โอเคโอเค ป๋าวางลงครับแล้วช่างพยับของประคองขึ้นมาเลย ป๋าคอยวางขึ้นครับ ประคองเลย ป๋าวางเลยครับ
มา มาซักช่วยกันทักขึ้นก่อน
ป๋ายังยกรวมขึ้นครับ โอเคโอเค โอเคครับเดี๋ยวช่างเขาหาระดับก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวหน้าตีก่อนเลยครับไม่เป็นไร ช่างกำลังตีครับ
ครับ ยกมา
ตีค้ำไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวช่างก็จะหาระดับใหม่อยู่นะตอนนี้ตีแค่ ทำให้มันอยู่ก่อนนะ
จะสั่น ลูกสั่นนี่จบก็นี่ก็ได้นี่ได้แล้วพอแล้ว นี่ท่านนี่
มีญาติพี่น้องแกนะ
ยกมา เอายกขึ้น ยกขึ้นไป ยกตรงขึ้น
ไม่ตีนี่ก่อนเนี่ยครับ เขาเนี่ยไม่ตีนี่
ที่แค่3 อันก่อนนะ
เอามาก่อน หน้าพอปลดนั่นได้ไหม จะตีให้หน่อย
ทีนี้กล้าเอาให้มันลงต่ำกันนี่สักนิดนึงเอาไม้โต๊ะเอาไม้โต๊ะเอาไม้โต๊ะ
ชนในนั้นเนี่ย เวลามันดันคือชน
ไม้โต๊ะไม้โต๊ะ
เดี๋ยวป้าไปหนึ่งครับรอเอาสเตียวก่อน ออกยากครับเพราะว่าอยู่สูงเลยเนี่ย เดี๋ยวที่ย้ายมานี่ครับผมที่นี่เพราะว่าด้านนี้ระว่างมาแล้วเนาะที่นี่จะย้ายแต่ไม่โคฝั่งนี้เนาะ
เสียไป เสียไป
ป๋ายกครับ ยกครับยกเลย ยกเลยครับยกเลยเลยไปเลยไปเลยไปเลยครับ เลยครับ
ต้นยกมาที่ต้นตั้งเลย ก็มาอยู่ รอบในมีดล่ะ
ป๋าไปฝั่งคนนี้ครับ เลยครับเลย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  ครับครับ มาเลยครับมาเลย ป๋าแป๊บนึงเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งก่อน ไปเลยครับไปเลย ไปเดินไปเดินไป ไปเดินไปเดินไป โอเคครับป๋า เข้าตัวบิดเลยครับ ไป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  ไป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  ไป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  ไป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  เอาละครับพี่น้องเหลือด้านนี้ครับพี่น้องนะก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ด้านโน้นก็ตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมนะ ด้านนี้มีอยู่2 4 6ต้นครับพี่น้องนะ6ต้น หน้านี้เลยครับหน้านี้เลย ปลายกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นเลยครับ เลยไปเลยไปเลยไปเลยนั่นแหละ เลยไปเลยไปเลย ไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ช่างปกครองด้วยครับช่าง ปาเลยครับปาเลย ปาไปขวาหน่อยครับ โอเคครับโอเค ไหนไปได้โดนเล็กเฉยครับ เอาหาตำแหน่งตีเลยครับปาได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
จับไปจับไป จับหักปวดสั่นไป รู้ไหม
2 4 5เหลืออยู่5ต้นครับพี่น้องนะ
นี่ตีแล้วเนี่ย
นี่คำยันไว้ครับผมว่า กันเสาลมเดี๋ยวช่างเขาจะหาระดับอีกทีหนึ่งนะ อันนี้แค่ตั้งเฉยๆครับเดี๋ยวเขาจะหาระดับน้ำ แล้วก็ขึ้นโครงแล้วพี่น้องนะ เราแค่มา โยงเสาให้เขาเฉยๆว่า ถ้าใช้คนยกก่อนเหนื่อยหน่อยครับพี่น้องนะ โอเคครับได้แล้วครับต้นต่อไปครับผมพี่น้องนะ ต้นต่อไปครับผมนะ จับสเตย์เลยครับ
ยกขึ้นพอมีอะไรอีกสูงไหล
ฮะ
พอสูงไหลขึ้นพอสเตมีอะไรอีก
ป๋ายกเลยครับ ยกเลยครับยกเลยครับ ยกเลยครับยกเลย ยกเลยครับยกเลย หน้าระวังเด้อหน้าเด้อ เดี๋ยวครับป๋าใจเย็นแป๊บนึง แป๊บนึง ยกเลยป๋า ยกเลยครับยกเลย ป๋าไปดังด้านนู้นหน่อยครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับพอ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของช่างนะครับผมนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เรื่องแล้วน้องนะ ช่างเขาจัดการแล้วทีนี้ เป็นหน้าที่ของเขาแล้ว
ไป
เหลืออยู่1 2 3 4ต้นครับพี่น้อง นะ เหลืออยู่4ต้น ต้นก็เสร็จภารกิจพี่น้อง อันนี้รุดครับ ตะปูรุดครับ ตะปูรุดตะปูรุด เหลืออีก4ต้นเอาต้นนี้ขึ้นแล้วก็เหลืออีก3นะพี่น้องนะ ยกเลยครับ ยกเลยครับ ยกครับป๋ายกเลย ยกเลยยกเลย โอเคครับ ผ่านแล้วผ่านแล้วครับป๋ายกเลย เอาไปเลยครับยาวไปเลย ช่างจับหน่อยครับช่างจับหน่อย ประคองเข้าหลุมหน่อยครับ โอเคครับโอเค ป๋าไปบนโต๊ะหน่อยครับ โอเคครับ เอาครับ เอาละครับพี่น้องนะ ต้นนี้ก็เป็นต้นสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องนะ สำหรับการยกเสา พอดีก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะครับพี่น้องนะ ไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องนะเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานอีกหนึ่งคลิป เกี่ยวกับการตักดินครับพี่น้องนะจะไปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้อง คลิปนี้ก็กราบ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมที่ติดตามช่องชาติชายพาลุยเนาะ กดติดตามไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีนะครับ